เหยียดเค
แบกเวท
สรุปยี่ห้า
มันโหลด
ไอ้เหี้ย
โหลดอะไร
ไอ้ชีส
ไปแล้ว
ชีสน้อง
ชนะไปแล้ววีพีชนะไปแล้ว
โอ้โหพี่เดี๋ยวผมมาไปหนึ่งนะถ้าเขาจะกดบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะ
มึงอะไรพี่
มึงมึงทักแชทไปหายนี่ดิไอเนี่ยไอลานดอกไม้บอกว่าถ้าถ้าชนะเดี๋ยวข้างในกูเจอเจอกูบอกมึงบอกอะไรเงี้ยกูมาเลย
ไม่พี่ฟิตแต่แต่ผมมีโปรเจกต์เสนอได้ไหม
เบาเบา
โปรเจกต์อยากล้างบางสอนอ
เรื่องทักแชทเบาหน่อย
สอนอ
ล้างบางสอนอ
มันมีมึงมีปืนไปยิงสู้มันเหรอตำรวจอะไอ้เหี้ยแพทเนี่ย
ไม่ มีพี่กูว่าจะเล่นกองโจร
มันจะกระทืบเราดิ
สนใจไหมล่ะกองโจรอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าทำกอง
เสียเวลาโกย ชี้เลยมันเจอแผนซาโมขึ้นไปบนหลังคาสอนอแล้วก็ด่ามัน มันเจอแล้วค่อยหนี
ไอ้เหี้ยแต่แปลก
เอาจริงกูเหินขึ้นไปบนหลังคาด่าตำรวจอะ
เหินเนี่ยเหิน บี เอฟ ขึ้นไปอ่ะไอ้เหี้ย
จกจกปูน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 แล้วไล่กระทืบอะ
จกปืน
เอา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 
เอาเอา
อย่าล้ออย่าล้ออย่าล้อ
เอา
แต่ที่นู่นรวมรวมกันได้พี่ตอนนั้นรวมสองขับไงที่มันทำไม่ได้นะที่นี่มีกฎ
เฮ้ย